สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับและค่ำคืนในวันศุกร์นี้นะครับก็ฟุตบอลที่ผมคัดมาจะมี 5 คู่เช่นเดิมนะครับอย่างที่ทราบนะครับทีมชาติไทยเมื่อวานก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าทีมชาติไทยเองก็ทำสถิติหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการคลีนชีทได้ทั้ง 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่มการที่ไม่แพ้ใครเลยในรอบแบ่งกลุ่มใน 3 นัดแรกและผลงานครับก็เข้าตาแฟนบอลอย่างแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแรกหรือชุดที่ 2 เรียกได้ว่าทีมชาติไทยทั้ง 2 ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยความมุ่งมั่นเป็นทีมที่น่าเชียร์มากๆนะครับ สำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับก็จะมีศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอยู่ 1 คู่จะเป็นลียงจะเจอกับแรนนะครับบุนเดสลีกาอยู่ 1 คู่นะครับแฟรงก์เฟิร์ตครับจะเจอกับไมนซ์ 05 แล้วก็อีก 3 คู่จะเป็นศึก FA ครับวันนี้จะเป็นบริสตอลซิตี้จะเจอกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เชลซีครับจะเจอกับแอสตันวิลล่าแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์จะทำบิ๊กแมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอินซีแดงดำแอตแทกแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไมนซ์ 05 นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามดอยเซ่แบงค์พาร์คจะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับแฟรงก์เฟิร์ตครับอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 18 นัด มีอยู่ 28 คะแนนนะครับส่วนฝั่งไมนซ์นะครับอยู่อันดับที่ 16 แข่งไปแล้ว 17 นัดเนี่ยมีอยู่ 29 คะแนนนะครับส่วนเฮดทูเฮดครับคู่นี้เจอกัน 5 นัดสุดในทุกรายการนะครับฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเอาชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 3 นัดโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยไมนซ์ไม่เคยเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยนะครับส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นเกมที่ไมนซ์นะฮะเปิดบ้านเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตไปด้วยสกอร์1-1 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ5 นัดหลังสุดในทุกรายการแฟรงก์เฟิร์ตเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตไปเสมอกับดาร์มสตัดท์มาด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของแฟรงก์เฟิร์ตในรอบ 5 เกมนะครับแฟรงก์เฟิร์ตพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งไมนซ์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดมาชนะไป 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไมนซ์นะครับเปิดบ้านเสมอกับวบวกไปด้วยสกอร์1-1 ส่วนผลประกอบการของไมนซ์เนี่ยนับเพียงแค่ 4 เกมนะครับไมนซ์พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ก็อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.02 ถ้าเราไปลองฝั่งไมนซ์นะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.89 ก็ซึ่งคุณนี่ครับถ้ามองถึงภาพรวมและสถิติต่างๆต้องยอมรับว่าแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่าไมนซ์ 05 ชัดเจนนะครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับฤดูกาลนี้ก็รั้งอันดับที่ 6 เกมในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตก็ถือว่าใช้ได้นะจาก 8 เกมในบ้านแฟรงก์เฟิร์ตชนะได้ 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวจากเกมในบ้านไป 8 เกมเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตยิงได้ถึง 15 แล้วก็เสียไป 8 ลูกนะครับ ส่วนทางกับฝั่งไมนซ์เกมเยือนไม่สู้ดีเลยนะครับ 9 เกมในลีกในฤดูกาลนี้นะ ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป 6 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกม เกมนอกบ้านของไมนซ์จาก 9 เกมนะครับยิงได้ 8 แล้วก็เสียไปถึง 16 ลูก สถิติตรงนี้ก็สวนทางกันอย่างแรงบวกกับทั้ง 2 ทีม เจอกันทีไรก็มักจะเป็นแฟร้งค์เฟิร์ตทำผลงานได้ดีกว่าไมนซ์ไม่เคยเอาชนะแฟร้งค์เฟิร์ตได้เลยจากรอบ 5 เกมหลังสุดนี้นะครับแล้วก็เป็นแฟร้งค์เฟิร์ตเจอกับไมนซ์5นัดหลังสุดแฟร้งค์เฟิร์ตทำเงินได้จากไมนซ์3เกมด้วยกันนะครับอย่างที่บอกครับเกมในบ้านของแฟร้งค์เฟิร์ตก็ยังคงไว้วางใจได้ ซึ่งมาตรฐานของแฟร้งค์เฟิร์ตยามที่ได้เล่นในบ้านก็เป็นทีมที่มักจะทำผลงานได้ดีฉะนั้นเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแฟร้งค์เฟิร์ตคาดว่าวันนี้แฟร้งค์เฟิร์ตมีดีพอที่จะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 2 นะครับ ไปกันที่ศึก FA ครับในรอบที่ 4 จะเป็นคู่ระหว่างบริสตอลซิตี้ทีมระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ทีมระดับพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามแอชตันเกตสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 2:45 นะครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ คู่นี้ครับเคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ฝั่งบริสตอลซิตี้เนี่ยเอาชนะไปได้ 1 ครั้งนะครับ เสมอกันไป 1 ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งฟอเรสต์เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี 2022 นะครับ เป็นฟอเรสต์เปิดบ้านเอาชนะบริสตอลไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการบริสตอลครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บริสตอลนะฮะเสมอกับวัตฟอร์ดไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของบริสตอลในรอบ 5 เกมนะครับบริสตอลพาน้ำเงินไปที่ 2 เกมพาไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับ ส่วนฝั่งฟอเรสต์เนี่ย ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดฟอเรสต์ชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์นะครับแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์ 3-2 ผลประกอบการของฟอเรสต์ในรอบ 5 เกมฟอเรสต์พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานบนตารางคะแนนก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าบริสตอลครับรั้งอันดับที่ 13 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะ แข่งไปทั้งหมด 28 นัดเนี่ยมีอยู่ 37 คะแนน ส่วนฝั่งฟอเรสต์รั้งอันดับที่ 16 ของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว21 นัดมีอยู่ 20 คะแนนนะครับ ซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างบริสตอลวันนี้คาดว่าน่าจะมาระบบ 3-4-3 นะครับ แนวรับวันนี้ก็จะมีแช็คไวเนอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นแมทธิวเจมจะเล่นกลางคู่กับโจเซฟวิลเลียมนะครับ ส่วน3ในลูกวันนี้ก็จะเป็นเจสันไนท์ซามูเอลเบล แล้วก็ทอมมี่คอนเวย์นะครับ ส่วนฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-5-1 นะ ต้องบอกกันว่าฟอเรสต์ก็ขาดผู้เล่นตัวหลักๆไปหลายๆเหมือนกัน โดยที่ในวันนี้ก็จะมีมูริโลจะคุมบัญชาการในเกมรับนะครับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีโอเรลมองกาล่า ดานิโล แล้วก็ไรอันเยส โดยที่ตัวริมเส้นก็จะมีนิโคลัสดูมิเกสกับคัลลัมฮัสซันโอดอย จะปั่นป่วนทางริมเส้น หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางคริสวูดจะลงล่าตะข่ายในวันนี้ ซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับ บางสำนักก็เป็นฟอเรสต์ต่อที่ราคาปอ ราคานะตอนนี้ราคามาอยู่ที่ฟอเรสต์ต่อที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปลองฝั่งบริสตอลราคาน้ำจะที่ 1.94 ถ้าเราไปต่อฝั่งฟอเรสต์ราคาน้ำจะอยู่ที่ก็ซึ่งคู่นี้อย่างที่ทราบนะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่อยู่คนละระดับดิวิชั่นเรียกได้ว่ามาตรฐานของทั้ง 2 ทีมก็แตกต่างกันพอสมควรนะถึงแม้ว่าฟอเรสต์จะอยู่ตรงครึ่งกลางตารางล่างของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าบริสตอลเองก็ไม่ต่างจากฟอเรสต์เท่าไหร่ถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานบนตารางคะแนน Head to Head ก็เป็นฟอเรสต์ทำผลงานได้ดีกว่าโดยที่ 2 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยฟอเรสต์เอาชนะบริสตอลได้2เกมรวดเลยบวกกับผลการภาพรวมของฟอร์มการเล่นถึงแม้ว่าฟอเรสต์เองนะครับฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างนะแต่ว่าฟอเรสต์เพิ่งมาแพ้ในเกมล่าสุดเกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดนะครับส่วนฝั่งเจ้าบ้านบริสตอลเนี่ยก็มีการแพ้การชนะการเสมอก็สลับกันไปนะเรียกได้ว่าบริสตอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งซึ่งวันนี้อย่างที่บอกครับฟอเรสต์ก็มีปัญหาในการจัดทัพในวันนี้นะครับเนื่องจากขุมกำลังหลายๆของฟอเรสต์เนี่ยก็ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติบวกกับบางส่วนก็มีอาการบาดเจ็บแต่ถึงนะครับด้วยขุมกำลังที่มีอยู่วันนี้ต้องมาเจอเกรดฟุตบอลอย่างบริสตอลซิตี้ผมมองว่ามาตรฐานของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ก็ดูดีกว่าเยอะจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมมองว่าก็จะเป็นทีมเยือนอย่างฟอเรสต์นี่แหละจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าป่านอตติ้งแฮมฟอเรสต์มีดีพอที่จะบุกมาคว้าชัยในเกมนี้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับยังอยู่กันที่ศึก FA คัพในรอบ 4 ก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์บลูเชลซีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์จะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับเรามาดูเรทราคาของทั้ง 2 ทีมนี้กันก่อนเลยนะครับก็เรทราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านเชลซีต่อที่ราคาปปนะแล้วก็ดูเหมือนว่ามีบางสำนักเนี่ยราคาเหมือนจะไหลไปที่เชลซีต่อที่ราคาครึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับราคาณตอนนี้มาอยู่ที่เชลซีเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งเชลซีราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.85 ถ้าเราไปลองฝั่งวิลล่าราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 นะครับก็จากราคาที่เปิดมาในเกมนี้ผมมองว่าก็เป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะเนื่องจากเชลซีช่วงหลังก็ถือว่าเริ่มกลับมามีทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดว่าเชลซีครับผลงานจาก 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้ถึง 4 เกมนะฮะแล้วก็มีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีเอาชนะโบโลไปถึง 6-1 แล้วก็การทำเงินเนี่ยเชลซีทำเงินได้ 2 เกม มียกไป 2 เกม แล้วก็พาลบไป 1 เกมนะครับส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าช่วงหลังถือว่าฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างร้อนแรงสักเท่าไหร่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแอสตันวิลล่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มดุเอาเรื่องแต่อย่างที่บอกครับช่วงหลังก็เริ่มเป๋ๆไปบ้างแล้วโดยที่ 5 เกมหลังสุดนะฮะวิลล่าชนะได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็ไปเสมอกับเอเวอร์ตันมาด้วยสกอร์0-0นะครับซึ่งการทำเงินเนี่ยแอสตันวิลล่าทำเงินได้เกมเดียวนะมียกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไปถึง 3 เกมนะครับถ้าเทียบกันในแง่ของ Head to Head เนี่ยก็เป็นฝั่งแอสตันวิลล่าทำผลงานได้ดีกว่าในช่วงหลังนะครับก็ 5 เกมหลังสุดที่เชลซีเจอกับวิลล่าเนี่ยเชลซีชนะได้ 2 แล้วก็เป็นวิลล่าเอาชนะไปได้ 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วิลล่าบุกไปเอาชนะเชลซีมาด้วยสกอร์1-0นะครับและถ้าเรามาส่องผลงานบนตารางคะแนนนะครับเชลซีนะครับรั้งอันดับที่ 9 มีอยู่ 31 คะแนนจากการลงเล่นไป 21 นัดนะส่วนฝั่งวิลล่าเนี่ยรั้งอันดับที่ 4 มี 43 คะแนนจากการลงเล่นไป 21 นัดนะครับก็เป็นวิลล่านะผลงานดูดีกว่าชัดเจนนะครับแต่ถ้าเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้เชลซีก็อย่างที่บอกครับยังเป็นอีกหนึ่งทีมที่ประสบปัญหาตัวผู้เล่นตัวหลักมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะถ้าจะมองถึงตัวหลักก็จะมีเวสลีย์โฟฟาน่าลิสเจมมาร์คกูเรยาเทเวอร์ชาโลบาชานีชุกอูเมกาเลเมลาเวียคิสโตเฟอร์เอ็นคูมาริโอกาสโตโรเบิร์ตซันเชสแล้วก็เลดลี่โอโกชุกวูนะครับแล้วก็หนึ่งรายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นนิโคลัสแจ็กสันส่วนฝั่งแอสตันวิลล่านะครับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บจะมีอยู่2รายนะก็เป็นเอมิเลียโนบุนเดียกับชาลอนมิง3รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นลูก้าดินเปาตอเลสแล้วก็จาคอบแรมซี่1รายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นเบอร์ชานเตาเล่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเชลซีจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับวันนี้ก็จะเป็นเตียโกซินวาจากกลุ่มบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นคอนเนอร์กาลเกอร์จะเล่นคู่กับมาเซตไคเซโด3ในลูกวันนี้ก็จะเป็นลาฮิมเซอร์ลิงโคพาเมอร์แล้วก็โนนี่มาดูอิเก้นาเปาก็จะวางอามาโดโบยาจะลงลาตะข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งวิลล่าวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 แนวรับวันนี้ก็จะเป็นเคมองลองเล่จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นบูบากากามาร่าจะเล่นคู่กับดักลาสลุยซึ่งคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้มูซาดิยาบี้จะเล่นหน้าคู่กับโอลิวัตกินนะครับซึ่งจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นเชลซีเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอส่วนตัวผมมองว่าณชั่วโมงนี้นะครับเชลซีเนี่ยผลงานค่อนข้างจะเข้าตาอย่างแรงเลยถึงแม้ว่า head to head นับเชลซีจะเป็นรองจาก 3 เกมสุดเชลซีไม่เคยเอาชนะวิลล่าได้เลยถ้าเทียบกันในแง่ของฟอร์มการเล่นณปัจจุบันเชลซีก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กลับมาอยู่ในฟอร์มเก่งอีกครั้งแต่อย่างที่บอกครับรูปเกมอาจจะไม่ง่ายแต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังมองว่าจะเป็นเชลซีจะผ่านแอสตันวิลล่าไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างสิงห์บลูเชลซีจะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับยังอยู่กันที่ศึก FA คัพในรอบที่ 4 จะเป็นคู่ระหว่างไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับสเปอร์ครับรายชื่อผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก็จะมีโจนี่โรเซโซเบนเดวิสแล้วก็อเลโกเวลิสนะครับส่วนในรายของเจมส์เมดิสันเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตอยู่นะครับแล้วก็3รายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาตินะก็จะมีซอนฮึงมิน อีฟบิซูมาแล้วก็ปาปซานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บจะมีอยู่3รายก็จะมีจอห์นสโตนมาเนลคันจีแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์หนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นเอเดอร์สันนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าสเปอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะเป็นมิกกี้ฟานเฟนจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นโรโกเบเดนกูจะเล่นกลางคู่กับโอลิเวอร์สกิป3ในลูกวันนี้ก็จะเป็นตีโมไวเนอร์เดยันคูริเซฟสกี้แล้วก็ไบนันจอนสันหน้าเป้าก็จะวางริชาร์ลิซอนจะลงลาดตะข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะเป็นลูเบนดีอาสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นมัตเตโอโควาซิชจะเล่นคู่กับโรดี้3ในลูกวันนี้ก็จะมีแบงโดซิลวาเควินเดอะบอยแล้วก็ฟิลโฟเดนหน้าเป้าก็จะวางฮูเลนอวาเรสจะลงลาดตะข่ายในวันนี้นะครับ ถ้าเทียบกันในแง่ของขุมกำลังเนี่ยทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงเล่นในเกมวันนี้นะครับโดยที่ Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนะครับก็เป็นสเปอร์ทำผลงานได้ดีกว่านะถ้าวัดผลจาก 5 เกมของสเปอร์สามารถเก็บชัยชนะได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดก็เป็นซิตี้เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าฟอร์มการเล่นทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่สเปอร์เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์นะเสมอกับแมนยูไปด้วยสกอร์2-2 การทำเงินของสเปอร์ก็สเปอร์จาก 5 เกมล่าสุดทำเงินได้ 3 เกมแล้วก็พาลบไป 2 เกมนะครับส่วนฝั่งซิตี้นะไม่ต้องพูดถึงเลยฟอร์มการเล่นณปัจจุบันถือว่าโหดเอาเรื่องซิตี้5เกมหลังสุดเนี่ยก็ชนะมา 5 เกมหลังสุดรวดเลยนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเป็นเกมที่ซิตี้บุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้ด้วยสกอร์3-2 การทำเงินของซิตี้จาก 5 เกมหลังสุดซิตี้ทำเงินได้ 4 เกม แล้วก็พาลบไปที่ 1 เกมนะครับ เทียบกันแล้วฝั่งซิตี้ฟอร์มโหดเอาเรื่องเลยนะ ส่วนผลงานบนตารางคะแนนก็ซิตี้ผลงานดีวันดีคืนนะครับซิตี้ทะยานไปรั้งอันดับที่ 2 จากการลงเล่น 20 นัดเนี่ยซิตี้มีอยู่ 43 คะแนนสเปอร์ครับก็ผลงานก็ดูดีรั้งอันดับที่ 5 จากการลงเล่น 21 นัดมีอยู่ 40 คะแนนนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดไปที่แมนซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับบางสำนักก็เป็นซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ราคาณตอนนี้ก็อยู่ที่ซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ถ้าเราไปลองฝั่งสเปอร์ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 ถ้าเราไปต่อฝั่งซิตี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.85 ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ Head to Head เนี่ยเป็นสเปอร์ทำผลงานได้ดีกว่าก็ไม่น่าเชื่อนะว่า Head to Head ช่วงหลังในสเปอร์จะข่มซิตี้แต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยชั่วโมงนี้ไม่ต้องบอกเลยครับซิตี้ค่อนข้างจะโหดเรื่อง ถ้าเทียบกันในแง่ของขุมกำลังเนี่ยสเปอร์ก็ขาดตัวหลักไปหลายๆคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอีบิซูมาในแผงกลางหรือว่าแนวรุกอย่างซอนฮังมิน ตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อสเปอร์โดยตรงถ้าสเปอร์มาเจอกับเกมใหญ่ๆอย่างเกมที่เจอกับแมนซิตี้ในเกมนี้นะครับส่วนฝั่งซิตี้เนี่ยผมมองว่าไม่ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่ถ้าเราสังเกตนะครับช่วงก่อนอันนี้ซิตี้ที่ไม่มีเออร์ลิงฮาแลนด์ซิตี้ก็ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเกมรุกของซิตี้การขาดไปของฮาแลนด์เนี่ยผมมองว่าประสิทธิภาพไม่ลดลงสักเท่าไหร่ บวกกับเกมนี้จะได้เควินเดอบรอยน์มาเป็นตัวปั้นเกม นั่นหมายความว่าซิตี้ก็จะเพิ่มมิติหลากหลายขึ้น ทั้งบอลทะลุช่อง บอลแนวลึก บอล direct หรือบอลสั้นสลับยาวเดอะบรอยน์ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูง และเป็นผู้เล่นที่ยังคงน่ากลัวอยู่เสมอ ฉะนั้นครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาก็ไม่แปลกที่ซิตี้จะต่อถึงราคาครึ่งกับลูก เกมนี้ผมก็มองว่าราคาสมน้ำสมเนื้อ และถ้าจากราคานี้ผมอ่านว่าจะเป็นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะผ่านสเปอร์ไปได้ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างซิตี้คาดว่าวันนี้แมนซิตี้อย่างน้อยๆนะฮะจะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่5นะครับปิดท้ายกันในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโอลิมปิกลียงจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามกรูปามาสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูภาพรวมของฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านครับลียงครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลียง บุกไปเอาชนะเบอร์แกหลักมาได้ด้วยสกอร์2-1ผลกับการของลียงในรอบ5เกมลียงทำเงินได้ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% ส่วนฝั่งแรนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแรนชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมในรอบเกมหลังสุดนี้แรนไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แรนเสมอกับมักเซยไปด้วยสกอร์1-1ผลประกอบการของแรนจาก 5 เกมครับแรนเนี่ยทำเงินได้ 3 เกมยกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% นะครับส่วน Head to Head เนี่ยทั้ง 2 ทีมก็ถือว่า Head to Head ก็สูสีนะลียงครับชนะไป 2 นัดส่วนฝั่งแรนนะครับชนะไป 3 เกมนะครับวัดผลจาก 5 เกมหลังสุดและภาพรวมของผลงานบนตารางคะแนนก็เป็นลียงนะอยู่อันดับที่ 16 แข่งไปแล้ว 18 นัดเนี่ยมีอยู่ 16 คะแนนส่วนฝั่งแรนนะครับอยู่อันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว 18 นัดมีอยู่ 22 คะแนนก็เป็นแรนนะมีคะแนนมากกว่าลียงอยู่ที่ 6 คะแนนด้วยกันซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็บางสำนักเป็นลียงต่อที่ราคาปปบางสำนักก็เป็นราคาเสมอนะครับราคานะตอนนี้ราคามาอยู่ที่ราคาเสมอก็เรียกได้ว่าราคาไหลลงนะถ้าเราไปวางฝั่งลียงนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.85 ถ้าเราไปวางฝั่งแรนราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.06 นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะอย่างที่บอกครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ต่างกันพอสมควร Head to Head ก็เป็นแรนทำผลงานได้ดีกว่าแต่ว่าช่วงหลังครับลียงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่กลับมามีฟอร์มเก่งกลับมามีฟอร์มร้อนแรงอีกครั้งหลังจากที่ลียงนะชนะได้ถึง 4 เกมแล้วก็มีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับส่วนฝั่งแรนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มดีณชั่วโมงนี้นะแรนนะครับไม่แพ้ใครเลยจาก 5 เกมหลังสุดมีชนะได้ถึง 3 เกมเลยทีเดียวแน่นอนครับจากราคาที่เปิดมาเป็นราคาเสมอก็ไม่แปลกเนื่องจากเกมนี้ผมมองว่าก็มีโอกาสสูงมากนะที่อาจจะไปออกที่ด้านเสมอแต่ถ้าเรามาส่องราคาไหลนะครับก็อย่างที่บอกนะแรกเริ่มเดิมทีดูว่าจะเป็นลียงต่อที่ราคาปปตอนนี้ไหลมาที่ราคาเสมอถ้าราคาไหลลงแบบนี้ผมมองว่าวันนี้แรนน่าจะมีโอกาสแบ่ง1แต้มออกไปได้ดีไม่ดีครับแรนอาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกมาเก็บ3แต้มไปได้ด้วยเนื่องจากช่วงหลังเนี่ยแรนก็เป็นทีมที่แพ้ยากอีกหนึ่งทีมเช่นครับเมื่อมองจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้ผมมองว่าแรนจะมาสู้กับลียงได้อย่างสนุกและผมมองว่าอาจจะเป็นแรนนะจะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้ด้วยถึงแม้ว่าโอกาสเสมอก็มีอยู่มากแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าจะมองถึงผู้ชนะใน90นาทีผมมองว่าแรนมีดีพอที่จะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับแฟร้งค์เฟิร์ตกับไมค์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นแฟร้งค์เฟิร์ตต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แฟร้งค์เฟิร์ตคู่ที่2บริสตอลซิตี้กับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นฟอเรสต์ทีมเยือนต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฟอเรสต์คู่ที่3เชลซีกับแอสตันวิลล่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชลซีเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เชลซีคู่ที่4สเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนซิตี้ต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และคู่ที่5โอลิมปิกลียงกับแรนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแรน กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางผู้ประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่วนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ